วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยบูชาพระพุทธสิรินาคมุนินทร์ จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่นายอาสาสารสิน ประธานกรรมการบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน ได้มีหนังสือขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณา จะยุติการทำเหมืองแร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และพัฒนาพื้นที่กิจกรรมเหมืองแร่เดิม ให้เป็นศูนย์การพัฒนาและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ มีพื้นที่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้ดำเนินการรวบรวมพันไม้และจัดทำสวนพฤกษศาสตร์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและผู้ที่สนใจศึกษาต่อไป ปัจจุบันสำนักงานกปร.ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ให้สามารถเข้าใช้พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เพื่อดำเนินการโครงการนี้ในเนื้อที่ เก้าร้อยแปดสิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบห้า ตารางวา สำหรับพื้นที่ส่วนที่เหลือจะเป็นการดำเนินการโครงการในลักษณะโครงการร่วมภายใต้มาตรา สิบเก้า ทั้งนี้ได้มีการจัดทำแผนแม่บทของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก ระยะ ห้า ปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน โดยวิสัยทัศน์ของโครงการคือ อัญมณีแห่งภูมิปัญญา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของผืนป่าตะวันตก สะท้อนถึงอัญมณี คือ แร่มีค่าที่มาจากดิน เปรียบเสมือนพื้นที่เหมืองแร่เดิมที่จะได้รับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนากิจกรรมต่างๆ ผ่านเจ็ดยุทธศาสตร์ได้แก่ การฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศ สวนพฤกษศาสตร์ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่สังกะสีและแหล่งท่องเที่ยว ศูนย์กลางทางวิชาการและศูนย์ฝึกอบรมและเผยแพร่ การใช้พลังงานสะอาดและติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการและการมีส่วนร่วม การสร้างความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจ โดยดำเนินการระยะที่หนึ่ง งานฟื้นฟู ศึกษาและรวบรวม ระยะที่สอง งานโครงสร้างพื้นฐาน และระยะที่สาม งานต่อยอด ความก้าวหน้าการฟื้นฟูพื้นที่ป่าบริเวณภายในและภายนอกโครงการดำเนินการโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการบำรุงแปลงปลูกป่าเดิม การปลูกป่าโดยใช้ไม้ที่รวบรวมจากผืนป่าตะวันตก การปลูกต้นไม้เกียรติประวัติไทย และการสร้างเครือข่ายครูป่าไม้ เครือข่ายป่าชุมชน และเครือข่ายไฟป่าส่วนพื้นที่ภายนอกโครงการดำเนินกิจกรรมการฟื้นฟูสภาพป่าเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ และความก้าวหน้าการออกแบบสวนพฤกษศาสตร์เน้นการออกแบบและการดำเนินการที่ประหยัดและเรียบง่ายสามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันและสอดคล้องกับการพัฒนาโครงการในระยะต่างๆเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่ปลูกต้นไม้ทรงปลูกต้นไม้วงชบาจำนวนเก้าต้นเช่นรวงผึ้งและทุเรียนนกเพื่อศึกษาทดลองหาพันธุ์ไม้ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่เทแร่ขาดความอุดมสมบูรณ์ และทรงติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตาก เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่ดำเนินโครงการประกอบด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านเลยและตากโดยกรมป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆส่งเสริมให้ราษฎรอาศัยอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์ สำหรับการดำเนินงานของจังหวัดตากเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพื้นที่รวม เจ็ด อำเภอ มีข้าราชการกรมป่าไม้ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงและชาวบ้านซึ่งเป็นสมาชิกรวม ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน เจ็ดพันสี่สิบสี่ คน ในพื้นที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ส่งเสริมการปลูกไม้ สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง และกิจกรรมกลุ่ม เช่น ออมทรัพย์และแปรรูป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมป่าไม้จะได้ดำเนินงานตามพระราชกระแส ขยายไปยังพื้นที่ฝั่งตะวันออก รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ส่งเสริมการปลูกพันไม้ที่สอดคล้องกับสภาพแต่ละพื้นที่ แบ่งเป็นฝั่งตะวันออกที่เป็นป่าเต็งรัง เช่น ปลูกสะเดาและไผ่ ส่วนฝั่งตะวันตกที่เป็นป่าเบญจพรรณ มีสภาพความชุ่มชื้นมากกว่า จะปลูกต้นไม้ เช่น บุกและอะโวคาโด ปัจจุบันพื้นที่ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น และสมาชิกมีผลผลิตไว้บริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้ เช่น อำเภอแม่สอด ปลูกบุกหวาน นำมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบบุก และปลูกบุกเนื้อทราย นำมาเป็นวัตถุดิบร่วมกับสมุนไพร เพื่อทำเป็นสบู่ มีจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า และอำเภอพบพระ ปลูกอะโวคาโด จำหน่ายทางออนไลน์ส่งทั่วประเทศ จากนั้นทรงเยี่ยมนักเรียนค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้แก่เด็ก เปิดรับนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า เข้าร่วมกิจกรรมค่ายปีละสี่รุ่น รุ่นละ หกสิบ คน มีหน่วยงานต่างๆร่วมกันเผยแพร่ความรู้ เช่น การเลือกซื้อของโดยใช้ถุงผ้า แทนถุงพลาสติก เพื่อลดปริมาณขยะ ที่ผ่านมานักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้และขยายผลที่โรงเรียน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา รองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นำคณะผู้แทนประเทศไทยที่กลับจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
นักเรียนทุกๆท่านได้ไปแข่งขันและประสบความสำเร็จและนอกจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ ประสบการณ์ต่างๆทั้งในเรื่อง สถานที่ที่ ไปแข่งขันและก็ที่ บุคคลต่างๆแต่ถึง ถึงว่าครั้งนี้ก็หลายๆการแข่งขันก็ไม่ได้เหมือนเดิมคือต้อง แข่งขัน ออนไลน์ที่บาง บางที่ก็อาจจะไม่ได้ ประสบการณ์อย่างที่ รุ่นก่อนๆแต่คิดว่าก็ การจากการเตรียมตัวจากการ ใช้ความคิดก็จะทำให้ทุกคนได้ ฝึกฝนและ จะได้ประสบความสำเร็จต่อไปก็จะ ก็จะเป็นสิ่งที่ ต้องแสดงความยินดีด้วย
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศาลาเสถียรไทยวัดธาตุทอง ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ พลตรีหญิงคุณนิอรสนิทวงศ์ณอยุธยา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี พลตรีหญิงคุณนิอรสนิทวงศ์ณอยุธยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นธิดาของหลวงจรัญสนิทวงศ์และท่านผู้หญิงเยี่ยมจรัญสนิทวงศ์ ด้านการศึกษาจบชั้นประถมและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยและเข้าศึกษาต่อที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เพียงหนึ่งปีก็ได้รับทุนรัฐบาลไปศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมประวัติศาสตร์สากลที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมและปริญญาเอกประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์ที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ ด้านการทำงานได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์โทวิทยาลัยวิชาการศึกษากรมการฝึกหัดครูกระทรวงศึกษาธิการก่อนโอนไปเป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้ได้โอนย้ายไปรับราชการเป็นอาจารย์วิชาประวัติศาสตร์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและได้มีโอกาสทำงานด้านต่างๆถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในขณะที่ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าด้วยเช่นกัน หลังเกษียณอายุราชการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและยศพลตรีหญิงเป็นกรณีพิเศษ นอกจากนั้นยังได้ใช้ความรู้ความสามารถทำงานช่วยมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆอีกหลายแห่งสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเช่นมูลนิธิคึกฤทธิ์ แปดสิบ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมทั้งเคยเป็นผู้ประกาศข่าวภาคภาษาอังกฤษให้กับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พลตรีหญิงคุณนิออนเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยได้สนับสนุนคณะธรรมทูตไทยในประเทศอินเดียในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย